Lego and Sun EP 46 ทุกอย่างจบลงแล้ว อลันคางเสียงอื้ออึงในลำคอ พร้อมทั้งซุกหน้าเข้ากับหมอนใบโตนุ่มนิ่ม หนีสัมผัสแผ่วเบาที่กำลังคลอเคลียบริเวณพวงแก้มและซอกคอของตัวเอง เด็กขี้เซาตื่นได้แล้ว เสียงทุ้มละมุนเอ่ยขึ้นข้างใบหูเล็ก ก่อนริมฝีปากหยักจะกดจูบลงบนแก้มเนียนนุ่มฟอดใหญ่ ขออีก5 นาทีได้ไหม อลันตอบกลับอู้อี้ แล้วพลิกตัวกลับมา พาดแขนกอดรัดคนตัวโต พร้อมทั้งซุกหน้าเข้ากับอกกว้าง ทำเอาอเล็กซานเดอร์เผยยิ้มกว้างกระชับอ้อมกอด ก่อนกดจูบลงบนหัวทุย อีก5 นาทีต้องตื่นนะ อลันพยักหน้าเบาๆ ทำให้แก้มนุ่มถูไถเข้ากับแผงอกกว้าง เปลือยเปล่าของมาเฟียหนุ่ม คำว่าอีก5 นาที ไม่มีจริงสำหรับอลัน เพราะหลังจากตกปากรับคำกับมาเฟียหนุ่ม อลันก็เล่นหลับยาวไปอีกเกือบครึ่งชั่วโมง ก่อนจะตื่นมาอีกครั้งจากการปลุกของคนตัวโต ไหนบอกขออีก5 นาที แล้วตื่นไงเด็กน้อย อีกนิดเดียวได้ไหม เฮ้ย นายทำอะไร อลันเบิกตาโพงขึ้นแทบจะทันที เมื่ออเล็กซานเดอร์เล่นอุ้มเขาขึ้นจากเตียงในท่าเจ้าสาว แล้วเดินก้าวขาฉับๆ ตรงไปที่ห้องน้ำ อาบน้ำกันจะได้ลงไปทานข้าว เดี๋ยวฉันอาบเองได้ ไม่ เดี๋ยวนายแอบหลับในห้องน้ำจะทำยังไง บ้าหรือไง ใครเขาจะไปหลับในห้องน้ำกัน ปล่อยนะปล่อย อาบด้วยกันนี่แหละ จะได้ไม่เสียเวลา พูดจบอเล็กซานเดอร์ก็วางอลันลงตรงข้างอ่าง ก่อนหันไปเปิดน้ำแล้วโยนบาสบอมลงไป ก่อนหันกลับมาจัดการถอดชุดคนตัวเล็กที่ยังคงงงงัน เพราะยังตื่นไม่เต็มตา กว่าที่เด็กน้อยตรงหน้าจะรู้ตัวก็เป็นตอนที่อเล็กซานเดอร์อุ้มเจ้าตัวลงไปในอ่างแล้ว ก้มหน้าทำไม เสียงถามเย้าแย่ที่ดูขบขันนิดๆของอเล็กซานเดอร์ทำเอาอลันตวัดตาขึ้นมองค้อนให้ก่อนก้มหน้างุดลงทันทีที่เผลอมองสบประสานกับในตาคู่คมกริบสีอ่อนชวนหลงไหล นิสัยไม่ดี หืมกล้าว่าฉันนิสัยไม่ดีเหรอ ใช่ มาเฟียนิสัยไม่ดี โคตรนิสัยไม่ดีเลย อเล็กซานเดอร์หัวเราะเบาๆให้กับคนอ่อนวัยกว่าที่เริ่มจะเอามือกอดเข่าของตัวเองก้มหน้างุดลงเพื่อซ่อนใบหน้าเขินอายของเจ้าตัวเห็นดังนั้นอเล็กซานเดอร์จึงไม่ได้แกล้งอะไรต่อทั้งพยายามข่มใจตัวเองไม่ให้สัมผัสอีกฝ่ายในขณะที่ร่างกายเปลือยเปล่าด้วยกันทั้งคู่แบบนี้เพราะเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าจะควบคุมตัวเองได้มากแค่ไหน อเล็กซานเดอร์ คือฉันมีเรื่องจะขอนาย ภายหลังจากอาบน้ำและทานข้าวเสร็จ อลันก็เริ่มเปิดบทสนทนาขึ้น จะขออะไรล่ะ ฉันขอไปคุยกับพี่เอธานก่อนกลับได้ไหม คำขอของอลันทำเอาอเล็กซานเดอร์ตีสีหน้าเข้มขึ้น ทั้งวางแก้วกาแฟในมือลงบนโต๊ะ จะไปทำไม ฉันว่านายควรตัดขาดจากคนพวกนั้นได้แล้วนะ เจอกันทีไรก็ต้องมีเรื่องให้นายไปเสี่ยงอันตรายทุกที อลันเห็นท่าทางดูไม่ค่อยพอใจของอเล็กซานเดอร์ ก็รีบลุกขึ้น เดินเข้าไปหา แล้วคว้าจับมือหนาของมาเฟียหนุ่มมากุมไว้ นะ ให้ฉันไปเถอะนะ ฉันมีเรื่องอยากจะถามเกี่ยวกับแก๊งโลแวน ว่ามาสวมรอยเป็นคนของคุณแดดทำไม แล้วก็ถือโอกาสไปลาด้วย อีกเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากจะไปเคลียร์คือเรื่องของหวังซุนกับพี่หวังฟู่ ฉันจะไปบอกความจริงกับพี่หวังฟู่ อย่างน้อยเขาก็ควรรู้ว่าฉันไม่ใช่หวังซุนคนที่เขารัก ฉันไม่อยากให้เขามองว่าหวังซุนหักอกเขามาคบกับนาย แล้วจ้องจะเล่นงานนายเหมือนที่ผ่านมา อเล็กซานเดอร์ขมวดคิ้ว ฟังอลันพูดก่อนเอ่ยตอบกลับไป ไม่เห็นจะต้องอธิบายให้มันเข้าใจเลยนี่ เพราะถึงมันจะคิดยังไง มันก็ไม่สามารถทำอะไรฉัน หรือมายุ่งกับนายได้ อลันตีสีหน้ามุ่ยลง อย่างไม่พอใจที่อเล็กซานเดอร์พูดแบบนั้น นายไม่ควรประมาทนะ อเล็กซานเดอร์ ลืมไปแล้วหรือไง ว่านายเกือบตาย เพราะโดนมือปืนยิง แม้ว่าพี่หวังฟู่จะโดนจับก็ใช่ว่าเขาจะสั่งให้คนของเขาที่อยู่ด้านนอกไปจัดการนายไม่ได้ การมีศัตรูไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกนะ แม้อีกฝ่ายจะไม่มีกำลังเท่านาย แต่ถ้าประมาทก็อาจทำให้นายตายได้ อเล็กซานเดอร์ถอนลมหายใจออกมา ทั้งยกมือขึ้นยีหัวของอลันก่อนตอบกลับไป นายนี่จริงๆเลยนะ เป็นเด็กที่คิดถึงแต่คนอื่น ห่วงฉันมากขนาดนั้นเลยหรือไง ก็ต้องห่วงสิ เพราะนายเป็นคนที่ฉันรัก ไม่ห่วงนายและจะให้ฉันไปห่วงใคร อเล็กซานเดอร์ยิ้มกว้างออกมา ก่อนรวบเอวเล็กเข้าหาตัว พร้อมทั้งดึงให้นั่งลงบนตักของตัวเอง อย่าทำตัวน่ารักมากได้ไหม เพราะฉันอาจทนรอให้ถึงวันสิ้นปีไม่ไหว นายอนุญาตให้ฉันไปหาพี่เอธานได้แล้วใช่ไหม อเล็กซานเดอร์มองดูแววตาคาดหวังกับคำตอบของอลันครู่หนึ่งก่อนพยักหน้าให้ เดี๋ยวฉันพาไป ที่สำนักงานของเอธาน สรุปทำไมพวกนั้นต้องสวมรอยเป็นคนของ KHN ครับ เอธานปลายหางตาไปมองอเล็กซานเดอร์ที่นั่งกอดอกมองมาที่เขาและอลันนิ่งงันครู่หนึ่งก่อนหันกลับมาตอบคำถามของน้อง ก็ไอ้อดัมมันตั้งใจจะโค่นอำนาจหัวหน้าใหญ่ของมันและขึ้นเป็นหัวหน้าแก๊งแทนมันเลยส่งประวัติหัวหน้าของมันมาให้คุณแดดของคนดี แต่คุณแดดไม่รับงานนี้เพราะหัวหน้าแก๊งโลแวนไม่ได้อยู่ในเป้าหมายขององค์กรมันเลยสวมรอยเป็น KHN ซะเองเพื่อจัดการหัวหน้าใหญ่ของมันแล้วโยนความผิดให้ KHN แต่ดูเหมือนมันจะโลภมากไปหน่อย เลยรับงานฆ่าคนทั่วไปด้วย เพราะอย่างที่รู้เม็ดเงินจากงานนี้ไม่ใช่น้อยๆอีกอย่างแก๊งของมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะมันรับงานในชื่อของ KHN อลันทุบกำปั้นลงโต๊ะอย่างโมโหเมื่อได้ฟังความจริงจากปากเอธาน เลวมันสมควรไปลงนรกที่สุดทำอย่างนี้ได้ยังไงองค์กรของพวกเราไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับแก๊งของมันทำไมถึงดึงเอาพวกเราเข้าไปเกี่ยวกับการแย่งชิงอำนาจของมันด้วย ใจเย็นๆคนดียังไงตอนนี้พี่ก็จับมันได้แล้วถึงยังไม่ตายก็เหมือนตายเพราะมันต้องใช้ชีวิตที่เหลือของมันอยู่ในนี้ อีกอย่างพวกตำรวจที่บุกเข้าไปถล่มองค์กร ท่านนายพลก็จัดการให้พ้นจากตำแหน่งทุกคนหมดแล้ว แม้มันอาจไม่สามารถชดเชยให้เรื่องที่เกิดขึ้นกับองค์กรได้แต่อย่างน้อยทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ได้รับบทลงโทษที่สมควรแล้วต่อไปนี้คนดีไม่ต้องค้างคาใจกับเรื่องนี้อีกต่อไปพี่อยากให้อลันน้อยของพี่เติบโตและใช้ชีวิตแบบเด็กวัยรุ่นทั่วไปคนหนึ่งเท่านั้น หวังว่าจะไม่ลืมสัญญาที่ให้ไว้กับพี่นะ เอธานพูดทั้งยกมือขึ้นลูบหัวอลันอย่างเอ็นดู นี่พี่ยังจำสัญญาได้อีกหรอครับ จะให้พี่ลืมได้ยังไงในเมื่อนั่นคือสิ่งที่พี่และคุณแดดอยากเห็นมาตลอด ผมจะทำตามสัญญา ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นนะครับ คำตอบของอลันทำเอาเอธานต้องส่ายหัวให้พลางว่าน้องในใจจริงๆเลยเจ้าเด็กแสบ แล้วนี่จะกลับไทยวันไหน กลับวันนี้ครับผมตั้งใจมาลาแล้วก็มีเรื่องขอร้องพี่ด้วย เอธานหลีตามองอลันรู้สึกเหมือนน้องจะก่อเรื่องอีกแล้วแต่พอได้ยินคำขอก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ที่ห้องกักตัวพิเศษอลันเผชิญหน้ากับหวังฟู่ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ข้อมือถูกล็อกด้วยกุญแจมือวางไว้บนโต๊ะจ้องมองอลันกลับเช่นเดียวกัน จะมาสมน้ำหน้าพี่เหรออลันเดินเข้าไปหาคนที่ก้มหน้างุดกับโต๊ะเขาไม่แปลกใจกับท่าทางแบบนั้นของพี่หวังฟู่หรอกเพราะไม่ว่าใครก็คงไม่อยากให้คนที่ตัวเองรักมาเห็นตัวเองในสภาพนักโทษแบบนี้ ผมจะสมน้ำหน้าพี่ทำไมล่ะครับพี่หวังฟู่เงยหน้าขึ้นมาเถอะครับ ผมมีเรื่องจะคุยด้วย หวังฟู่เงยหน้าขึ้นมาทั้งแสดงแววตาเจ็บปวดจ้องมองอลัน จะมาพูดเรื่องที่หวังซุนเปลี่ยนใจไปรักไอ้มาเฟียนั่นหรือไง ทำไมหวังซุนไม่รอพี่ อีกแค่นิดเดียวแท้ๆ พี่ก็จะก้าวเข้าไปเป็นมาเฟียผู้ยิ่งใหญ่เหมือนกับมันแล้ว อีกแค่นิดเดียว พี่ก็จะสามารถรักกับหวังซุน โดยไม่ต้องมีใครมาขัดขวาง ไม่ว่าจะเป็นม้าหรืออหวัง อาลันหย่อนตัวลงนั่ง ฝั่งตรงข้ามกับหวังฟู่ก่อนยกมือขึ้นจับมือของหวังฟู่ พี่หวังฟู่ครับ ผมว่าที่ผ่านมา พี่คงสัมผัสได้ว่าผมไม่ใช่หวังซุน ไม่ใช่คนรักของพี่ หวังซุนตายไปแล้วครับพี่ ตายไปด้วยความรักที่เขามีให้พี่คนเดียวเท่านั้น ผมจะไม่พูดว่าที่เรื่องมันเป็นแบบนี้เพราะพี่ แต่ถ้าก่อนหน้านี้พี่โยนเงื่อนไขทุกอย่างทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคต่างๆนานา อำนาจที่ต้องการให้เทียบเท่ากับอเล็กซานเดอร์ แล้วเดินเข้าไปคว้าตัวหวังซุน เข้ามากอดจับมือ ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน วันนี้พี่อาจไม่ต้องเสียหวังซุนไป แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้พี่จำไว้ ถึงตอนนี้หวังซุนจะไม่ได้อยู่ข้างพี่ แต่เขาไม่ได้หนีพี่ไปไหน เพราะเขายังอยู่ในใจของพี่เสมอ ลาก่อนนะครับ พี่หวังฟู่ พูดจบอลันก็ลุกขึ้นหมุนตัวเตรียมเดินออกไป ถ้านายไม่ใช่หวังซุน แล้วนายเป็นใคร อลันชะงักเท้าที่กำลังเดิน หันกลับมายิ้มบางๆให้หวังฟู่ แล้วเอ่ยตอบกลับไป พี่ไม่ต้องรู้หรอกครับว่าผมเป็นใคร รู้แค่ว่าผมเป็นแค่ชิ้นส่วน ดวงวิญญาณเล็กๆ ของเลโก้ที่เข้ามาทำให้ร่างกายนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง สิ้นสุดคำพูด อลันก็เดินออกจากห้องไป หวังฟู่ได้แต่จ้องมองแผ่นหลังเล็กนั่นไกลห่างออกไปลับตา ก่อนฟุบหน้าลงกับโต๊ะ ปล่อยโฮออกมา นี่เขาทำพลาดไปแล้วใช่ไหม มัวแต่สนใจว่าตัวเองต้องมีทุกอย่าง ถึงค่อยเดินไปจับมือหวังซุน แล้วคว้าตัวน้องเข้ามากอด ไม่คิดเลยว่าสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดมันไร้ค่า เพราะถึงแม้วันนี้เขาจะไม่โดนตำรวจจับ เขาก็คงไม่มีโอกาสได้เคียงคู่กับหวังซุน เพราะน้องได้จากเขาไปแล้ว เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เอธานเอ่ยถามขึ้น เมื่ออลันเดินออกมาจากห้องนั้น ครับ ทุกอย่างจบลงแล้ว ผมขอบคุณพี่เอธานนะครับ ที่ให้ผมเข้าไปเคลียร์กับพี่หวังฟู่ ไม่เป็นไร กลับไปแล้วก็อย่าลืมติดต่อมาหาพี่บ้างล่ะ แน่นอนครับ อลันยิ้มกว้างให้กับพี่ชายคนสนิท ก่อนโดนวงแขนแกร่งของมาเฟียหน้านิ่ง ตรงเข้ามากอดเอวพาเดินออกไป กลับกันได้แล้วเด็กน้อย งั้นผมลานะครับพี่เอธาน เอธานพยักหน้าให้อลัน ก่อนยกมือขึ้นโบกลาให้เด็กหนุ่ม แล้วมองตามคนตัวเล็กที่เดินห่างออกไป พลางพึมพำขึ้น หวังว่าเขาคนนั้นจะทำให้คนดี มีความสุขนะ อลันน้อยของพี่ แม้ในใจอยากจะคว้าน้องมากอดไว้แค่ไหน แต่เอธานรู้ดีว่าเขาไม่มีสิทธิ์เพราะสิทธิ์นั้นมันได้หมดไปตั้งแต่ร่างกายเดิมของน้องแตกสลายไปแล้ว ฉะนั้นตอนนี้สิ่งเดียวที่เขาทำได้คงมีแค่ทำหน้าที่พี่ชายที่แสนดีต่อไป